ป้ายแดงราชบุรีนะคะ มาเจิมล็อตแรกหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ไง เพิ่งมาเที่ยวแรกนะคะ ป้ายแดงราชบุรีมาขึ้น หน่อสับปะรดนะคะ 8,000 หน่อเนาะ น้องจะไปเกิดใหม่ <laughs> ที่ราชบุรี อ่าฮะ 8,000 หน่อคุ้มค่าแล้วนะคะ คุ้มค่าแล้ว ป้ายแดงด้วยนะคะ งานแรกเลยเนี่ย นี่นะคะ หน่อสับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ มารับถึงหน้าสวนเลยนะคะ ป้ายแดงด้วยงวดนี้ออกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หน่อสับปะรดแตงโมยักษ์นะคะ หน่อจรวดด้วยเนี่ยเห็นไหม มันดูได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าโมมาไม่ทันเนาะเขาขึ้นเสร็จแล้วรถโมยางแตกไง <laughs> ได้แค่นี้อ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะ